ทุกคน มีสิทธิ์ทำความดี แต่ความดีนั้น ต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ บนพื้นฐานของความถูกต้อง เพราะคำว่า ทำความดี นั่นหมายถึง การทำความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และผู้อื่น แต่ถ้าการทำความดีนั้น แล้วสร้างความสุขให้แก่ตน บนความทุกข์ของคนอื่น นั่นก็เป็นความดีแท้จริงไปไม่ได้ ภาชนะที่รั่ว ไม่ว่าเรา จะพยายาม ตักตวงความสุขลงไปเท่าไหร่ มันก็ไม่มีวันเต็ม ความสุขจะเต็มได้ จำเป็นต้องทำภาชนะที่รองรับ คือหัวใจดวงเนี้ย ให้เต็มบริบูรณ์ให้ได้เสียก่อน นั่นก็คือการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นั่นเอง เพราะศีลห้า หมายถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นเครื่องหมายของความดี ที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์